ไป เอ็งนี่เนาะมามามา มาละมา อู้อนูนี่เนาะ พี่เป้ลืมบทหมดแล้วมา ขนมขนมขนม ตัวบ้าขนมมานั่นขนมขนมนี่ ขนมขนมไผสิกินขนม มา ใครจะกินขนมกับแม่เด้อ คิดตัวเด็กน้อย พี่เป้เขาอัดรายการอยู่งามตาก็ว้าวุ่นค่ะแม่แม่ โอ้ยอยากเข้ากล้องกับเขาเด้เนาะ เวลาอยากเป็นดาราคือ พี่บอกโอ้อยาก ให้นักข่าวถ่ายเนาะอยากออกกล้องน้ำเพิ่นเนาะ โอ้ยพี่ก็เล่นถือกล้องเล่นค่ะพี่ ทีมงาน <laughs> มา ว้าวุ่นจังเลยนะคะลูกสาวของเรานะคะแม่แม่ นะคะพี่เป้ก็กำลังอัดรายการอยู่นะคะ ว่างามตาปล่อยนะคะนางก็จะ วิ่งระวนระเวียสักนิดหนึ่งนะคะไม่นี้ <laughs> พี่พี่ทีมงานถึงกับโหบกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เอาแล้ว โอ้ย เออ เออ เออเอาขึ้นได้ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไอ้ชาถูดากถูถูเอาดากถูดากถูเออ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  เออว้าวุ่นจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเอาคุกเข่าด้วยคุกเข่าด้วย นี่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  ว้าวุ่นมากค่ะลูกสาวเรา สนมาก สนมากสนเกินเบอร์ อืม เอาละ ยินดีเนี่ย จุงยิงงงยิงงงยิงเนี่ยเนี่ยมานี่มานี่มานี่งงยิงงงยิงงงยิงไปเด้อมาเด้อใครไปหาแม่มาเด้อ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาหนูมา ให้มาค่ะ ว้าวุ่นมากลูกสาวโอ้ยป่วนจริงเลย มามามา ต้นต้นงามตานะไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย อีอี เชือกเกะกะจังเลย เชือกเกะกะจังเลย ไปอีกแล้ว มามามานี่มา มานี่มา มานี่มานี่มานี่ มา มามา